ขาหนึ่งไปเอาขาหนึ่งบัดนี้ หมอเย็บโอ้ยมันเย็บง่ายเย็บดี อยู่หั่นแล้วเราก็ดี จะทิ้งเฒ่าจะทิ้งบ่ได้ดอกคันข่อยได้ทานนี่แล้วเราว่าเฒ่ายาย จับสองแขนกึงออกเนาะ แล้วก็ห่วย หนักเอิกขางละ10 กว่ากิโลเราทิ้ง อาตมาไปเยืนเบิ่งนี่ตน เอาไปเอามาก็บ่แม่นหัวคือหัวเฮาได้แม่ใหญ่บัดนี้ให้นำกัน โอ้เฒ่าเฒ่าเดี๋ยวก็แล้วละล่ะเดี๋ยวจะเข็มแล้วคุณหมอ อดเอาเฒ่า ก็ลองเจ้าเบิ่ง ลองเจ้าเบิ่ง แล้วเก็บเย็บคนสดๆเนาะ เย็บตั้งแต่ขาลงไปเพิ่นน่ะเย็บก็เย็บสองชั้นบัดเย็บเนื้อในก่อนจังมาเย็บหนัง คันสิแล้วเราบ่หมอ ยังเย็บซอยแม่งแท้ โอ้ย ปล่อยกูเตะคนจักบาทได้ทอนว่า แล้วก็กอดไว้เนี่ยอิงติ่ง ลูกก็ทั้งให้อดเอาไอ้พ่ออดเอา อดพ่ออดแม่มึงจังได้เราว่ะ ดาซะดาสายแล้วเขาก็กอดไว้ เป็นหยังเขาบ่ปล่อยเขาบ่ได้โตนพ่อบ่ ก็ขอบที่โตนน่ะจังว่าบ่ปล่อยอยากให้แผลมันเศร้าอยากให้หมอเขาเย็บได้ เพราะลำพังความอดทนของผู้ป่วยมันอดบ่ได้ หนังสนองย่อยเตเซเอ็งไปกุมถีบหมออยู่ <laughs> ไปสามคนสิกอดอยู่เอาอยู่บ่เนาะถ้าเขาเอิ้นเมียมาแล้วยางจุกจักจุกจักมา <laughs> รุ่นแฮฟวีเวท น้อยเราเต็งบาทเดียวหันเดียว <laughs> มันอยู่ซื่อๆได้คันเกิดคันเย็บโดนคนนั้นอาตมาว่าเราสิบ่ได้ใจขาดย้อนกันกับเราเจ็บแผลหรอก เราสิใจขาดย้อนไม่ใหญ่นั่นเต็งเราไว้เห็นติ ให้กอดแน่จักบาทเรายังว่าอยู่ได้นะ เฮ้ย อันล่ะจังว่าพุทธเจ้าเพิ่นได้ตนแม่ใหญ่เพิ่นได้ตนของซ้ายเพิ่น หายแล้ว พระอานันท์ เป็นทุกข์เป็นห่อน เพิ่นบ่ให้อยู่เพิ่นได้เอาไปนำ ต่อมาบัดนี้พาขึ้นไปเที่ยวเมืองสวรรค์ ก่อนสิขึ้นไป พาไปเบิ่งลิงตัวหนึ่ง ลิงตัวแม่เฒ่าๆหางกุ่นดังจมูกแหว่ง ขึ้นชื่อว่าลิงแม่นว่ามันสิตัวงามบันไดมันก็ซ้ำลิงอะเนาะอันนี้จมูกแหว่งอีกก่อนซะลิงตัวนั้น นั่งอยู่ทั้งต่อเกายอกๆแงกๆอยู่ ก็เลยให้พระอานันต์เบิ่งไว้โอ้ นั่น สาวว่านอนอานนท์เบิ่งเด้อเพิ่นนะ ก็เบิ่งไปซื่อแล้วจะเพิ่นบอกให้เบิ่งให้หยังก็บ่ฮู้ ก็เลยพาขึ้นไปเมืองฟ้าบัดนี้ไปเมืองสวรรค์ พ่อไปหอดเมืองสวรรค์แล้วบัดนี้ นางฟ้าฮู้จักว่าพระพุทธเจ้ามาพร้อมทั้งสงฆ์แต่งโตนี่นิมิตตนงามหยาดเยิ้มหยาดย้อยมาค่อยเฝ้าต้อนรับ พ่อมาเห็นแล้วพ่อตั้งแต่หลวงพี่บวชใหม่พอแต่เนี่ยเห็นนางฟ้าห่อนแล้วมันใหญ่ ปาด มันคืองามโพดงามโพมันคือเป็นแต่อ่อนซ่อนมันเป็นแต่อยากใดแต่ว่าสันว่าเอาคนบวชใหม่เนาะ บ่เชื่อเจ้าก็ลองเมืองสินแล้วชัดใจเลย <laughs> เดี๋ยวจะว่าผู้บวชก่อนบ่เตือน มาเป็นพระนี่ปากแหวงยังงามเด้ <laughs> แต่ข้าวเป็นบ่าวอยู่ผุนเบิงจำได้ไม่บ่เข้าสเปกเด้ บอกเพกก่อน มันมาอยู่นี่นั่งไห้อยู่กับงาม มันเป็นจังไดดอก <laughs> ที่ดีได้ไหมไง <laughs> มาเป็นพระเนี่ยยัง หนานี้หนายิงมาดาลูกมาเป็นตะยาตสันเนี่ยมันก็โอ้งามไปอีกแบบเพิ่นเป็นยังว่าอยู่เด้ <laughs> ปรากฏว่า บวชใหม่ขึ้นไปหอดไปเห็น พุทธเจ้าพาไป เห็นนางฟ้าปาดว่าสัน ผู้หญิงยำเพื่องามอุบาทอุบายแต่ว่าสัน หลังจากเบิงไปเบิงมาแล้วก็เลยพาออกมา พุทธเจ้าเลยถาม จะได้ครูบาไหม นางฟ้างามบ่ว่าสัน โอ้ยงามหลายพระเจ้าค่ะ เปรียบเทียบใช่ครับเจ้าสาวเก่านางกัลยาณีเป็นจังใดว่าสัน โอ้ยอย่าให้เว้าถอพระเจ้าค่ะเพิ่นว่าเบิ่งเตี้ย เว้าโลดเป็นจังใดเพิ่นว่า ท่านจะเปรียบเทียบนางกัลยาณีเนี่ยซ้ำกันกับสาวว่านอนอันหางกุ่นจมูกแหวงนั่งอยู่ตอนนะเพิ่นน่ะเบิ่งติโอ้ผู้ชายก็บ่ธรรมดาเด้อไปเห็นหน้า <laughs> ไปหน้าลืมไปหน้าละงามไปเรื่อย ตอนแรกเราให้น้ำกันอยู่พ่อใหญ่ไผกับบ่งามทอนางกัลยาณีนาคหน่อยมันจักคนในชมพูทวีป ปัจจุบันนางฟ้ายังค่อยเปรียบเจ้าสาวเก่าเจ้าของซ้ำลิงหางกุ่นนั่งอยู่ต่อเดี๋ยวว่าสันว่า เอาปานได้เท่าเด้อ นั่งสมาธิจนมันคือเทียนไปอยู่ทั้งบ้านโอ้ยแถวน้องหินกับซ้ำ <laughs> เอาปานมันเด้อ หลังจากหันเราว่ากลับลงมาบัดนี้ ขั้นอยากได้ว่าสันพุทธเจ้าว่า ขั้นอยากได้ นางงามอยู่เมืองฝ่า ให้มาปฏิบัติเอา เดินธุดงค์เดินจงกรมสนุกนั่ง สมาธิภาวนาหลายๆตายแล้วคันเฮาบ่อันนี้เฮาก็บ่ได้อยู่นี่ดอกว่าสันไปอยู่หั่น พอไปฮอดมันหูจักเบิดเด้ ไปฮอด ไปฮอด ไปฮอดหันเราหูจักเบิดบ่แม่นงามธรรมดาอายุเขานั่นคืออุบัติขึ้นซ้ำคนอายุ20ปีตลอด ตั้งแต่มื้อเกิดจนฮอดมื้อตายตายแล้วก็บ่ได้เจ็บได้ปวดกายทิพย์นะเบิดอายุไขก็คือสลายไปเลย บ่คือเฮาได้แม่ใหญ่ เฮาล่ะกลัวสิงามเลี้ยงลูกมากกลัวสิงามงามบ่ข้าวบ่ข้าว พอแต่งามกลายเป็นเนี่ยพอแต่เลยแต่งงานแล้วเอาหยังนำไว้ก็บ่ฟัง เอาหยังแต่งไว้ก็บ่ฟัง เครื่องสำอางแพงมาได้เอามาท่าไว้ท่าไปแล้วก็แห้งเหี่ยวไปเรื่อย เป็นแต่เหลือใจอะไรมนุษย์ <laughs> แต่ว่านางฟ้านี่เพิ่นบ่อยเพิ่นบุญเพิ่นแต่งไว้แล้ว มีอายุอยู่400ปี500ปีก็คืออายุซ้ำนั่นน่ะซ้ำวัยรุ่นตลอดจนเบิดอายุไขจังลงมาเกิดมนุษย์หรือไปทางอื่น เราก็อยากได้ที่บัดนี้มันไง กลับลงมาอ๋อ เลื่อมเลยแล้วเลื่อมนั่งกัลยาณีเดินจงกรมลูกเดียวนั่งสมาธิสวดมนต์เอาตั้งใจภาวนา หมู่ก็เลยแปลกใจนะว่าอ๋อวังหันบวชเข้ามาคือจังจมขึ้นหอดเจ้าสาวมันคือตั้งใจภาวนาแถบบัดเนี่ย บ่ภาวนาจังได๋พระศาสดาพาผมขึ้นไปเที่ยวเมืองฟ้าไปเห็นนางฟ้า งามมาเรื่องให้ นั่นนะคันอยากไปอยู่น้ำเขาต้องตั้งใจภาวนา ไปเผยความลับความในใจเจ้าของ หมู่สงฆ์ทั้งหลายก็เลยโจทย์ค้านกันว่าโอ้ยพระอันนั้นอุตส่าห์เป็นถึงน้องพระพุทธเจ้า ปฏิบัติเพื่อจะได้นั่งฟ้าวะนี่เมียว่าสันวะ เราก็เลยเกิดความละอายแก่ใจ ก็เลยตั้งเป้าใหม่มัน มาปฏิบัติเอามรรคเอาผล เพราะว่าใจบ่ขึ้นไปหากนางกัลยา ตั้งใจเอามรรคเอาผลเอาไปมากก็เลยได้สำเร็จมรรคผล ส่วนนางกัลยานี่ก็โธ่ว่าสันวะ มันก็สิบวชเก่งแต่เจ้าไปได้แต่เจ้าแต่ว่าสันวะเพราะว่านอกสมัยนั้นไผก็ออกบวชเด้ นางโรหินีนางหลวบนันท่าพวกในสากยวงศ์ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายออกบวชแข่งกัน ออกบวชพอมีแต่ผู้บำเพ็ญบารมีมาหลายๆมีแต่ผู้บำเพ็ญบารมีมาหลายๆก็เลยออกบวชคือกันได้เป็นอรหันต์คือกันอีกนั่น สุดท้ายแล้วโอ้ยสรรเสริญพระพุทธเจ้าบัดนี้ สรรเสริญพระพุทธเจ้า มันเผิงหรือแมงวัน ยังเคยกินแมงวันโอ้ยังเคยกินเผิงวันนี้แมงเมาไหม <laughs> มาเทศบุญกฐินเทศอยู่ได้ดีแมงเมาบินเข้าปากว่าสิค่ายบ่ทันไม่ไง <laughs> ยำ2 บาทหนึ่งกลืนเลย <laughs> ก็มาว่นเขา แหงสันเขามาแต่เช้า บ่ได้ปรมัตถ์อีหยังหลาย แมงเมาได้จักตัวเพราะห้องท้องนอนหนัก จังว่า บุญบวช มันเหนือกว่าบุญทั้งหลายทั้งมวลสูงกว่าบุญทั้งหลายทั้งปวง หลวงพี่ขอกระดาษเช็ดชูเนี่ย ผมมันพระปาฏิโมกข์พระขี้โมก ไผสิว่าเสียบุคลิกไผสิว่า เทศไปนำสร้างขี้มูกไปนำบ่งามหัวเฮ็ดจังได๋มันก็จะงามหมดแล้วมันขี้มูกเนาะ